รื่องหนึ่งฮะท่านผู้ชมครับ รถไฟฮะที่เมืองโคราชเกิดตกรางครับ
อืม
โอ้นี่ฮะ อุบัติเหตุหัวรถจักรรถบรรทุกสินค้าบริษัท TPI โพลีนครับ ตกรางพุ่งไปชนเครื่องกั้นทางรถไฟที่บริเวณทางข้ามรถไฟ5แยกหัวรถไฟถนนพิบูลละเอียดเขตเทศบาลนครราชสีมานะครับ แล้วก็หัวรถก็เลย แม่พังเสียหายเลยนะครับท่านผู้ชมครับเบื้องต้นทราบว่าหัวรถจักรขนส่งสินค้าเนี่ยวิ่งรถเปล่าเพื่อไปสับราง มาถึงบริเวณตรงนี้ทางข้ามรถไฟระบบเบรกล้อของ หัวรถจักรเนี่ยมันขัดข้อง ก็ทำให้เบรกไม่อยู่ไปชนกับที่กั้นทาง ก็ได้รับความเสียหาย
อือหือ
นี่แหละครับอ้าวแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
ค่ะ โอ้ คุณผู้ชมคะ ช่วง